ขับไปคุยไปนะครับ เชียงใหม่ยามนี้นะ วันนี้วันที่ 19 ครับกันยายน 2566 ฝนตกต่อเนื่องมาหลายวันแล้วนะครับ อากาศจะแบบขมุกขมัวขมุกขมัวช้ำๆนะครับ เวลาอากาศแบบนี้นะครับ จะมองว่าโรแมนติกก็โรแมนติกนะ แต่ถ้าจะมองแบบว่าแหมมัน ก็แล้วแต่คนนะว่าวันคนที่มองเนี่ย พื้นฐานเป็นยังไงนะครับถ้าพื้นฐานอยู่ในช่วงของสดใสนะครับ มันก็โรแมนติกนะครับ ทุกอย่างดีหมดการเงินดีรถยนต์ดีนะครับหนี้สินไม่มีโอ้โหชีวิต perfect มองแบบอะไรก็โรแมนติก แต่ถ้ามองแบบว่าโอ้โหบ้านก็กำลังจะโดนยึดรถก็กำลังจะโดนยึดอากาศแบบนี้ช้ำ นะครับชีช้ำฮะชีช้ำผมเคยครับส่วนตัวผมเคยอากาศอย่างนี้นะตอนนั้นนะย้อนไปเมื่อประมาณสัก20 กว่าปีที่แล้วนะครับตอนนั้นอยู่บนนิสสันเซนทราโอ้โหรถก็กำลังจะถูกยึดนะ ผู้หญิงที่เรา หมายปองนะครับก็ดูท่าทีแล้วเราจะ ไม่มี ภาษีจะไปแข่งขันกับใครได้เลยนะครับนะมีแต่ความรักอย่างเดียวแต่ตังค์ไม่มีอะไรประเภทนี้นะครับทุกอย่างก็ต้องเข้าเกียร์ถอยครับถอยมาเริ่มต้นนะถอยมาเริ่มต้น ท้ายสุดชีวิตตอนนั้นผมก็ รถยนต์โดนยึดไปครับนะก็ทุกอย่างเศร้าหมองไปหมดเลยเนี่ยอากาศอย่างเงี้ยนะแล้วแต่คนมา มันก็เหมือนกับว่ามุมมองตอนนั้นเราอยู่แบบไหนนะถ้ามุมมองเราอยู่ในวัยสดใสนะครับโอ้โหทุกอย่างก็ happy ending นะวัยรุ่น ไม่ได้คิดอะไรมากนะครับแต่ถ้าเป็นวัยที่ต้องคิดเรื่องภาระหนี้สินบ้านก็จะถูกยึดรถยนต์ก็กำลังจะถูกยึดน้ำมันก็ขึ้นดีเหลือเกินอะไรอย่างเงี้ยนะชีวิตมันหดหู่ไปหมดแล้วป่วยด้วยนะมุมมองแบบคนป่วยก็อีกแบบนึงนะ คนป่วยเวลามีมุมมองเนี่ยโอ้โหมันเศร้าหมองไปหมดเป็นโรคตับเป็นโรคไตเป็นโรคหัวใจเป็นนู่นเป็นนี่นะครับเป็นความดันต้องเตรียมผ่าตัดใหญ่ต้องสุขภาพแย่อะไรเงี้ยเงินก็ต้องหาครอบครัวก็ต้องดูแลรถยนต์ก็ต้องผ่อนนะ โอ้ ชีวิตแบบนี้พูดตรงๆเลยนะชีช้ำนะครับชีช้ำผมก็ผ่านนะครับจุดนั้นมาพอสมควรแล้วนะ วันนี้อยู่ในวัยประมาณอันนี้เขาเกินน่าใช้ได้เกินก็ถอยครับเกินก็ถอยประมาณนี้ เดี๋ยวนี้ไฟเหลืองผมพยายามจะยกนะเวลาขับมาเดี่ยวๆทรนงคันเดียวเนี่ยทุกคนไปหมดแล้วนี่มันชอบไฟเหลืองแล้วปุ๊บไปเลยเนี่ยกลัวมากเลยนะความเร็วส่งมาแล้วด้วย นะเดี๋ยวนี้พอโล่งๆปุ๊บยกคันเร่งเลยดีกว่า นะครับเพราะว่าไอการจราจรเขาคำนวณมาแล้วนะครับคำนวณมาแล้วพอโล่งๆโล่งๆโล่งๆปุ๊บโหเราไฟเหลืองปุ๊บได้แดงปุ๊บมันก็กึ่งฝ่าไฟเหลืองค่าไฟแดงอ่ะโดนทุกที นะโดนทุกที วันนี้กำลังจะมุ่งหน้าไปสู่อำเภอแม่ริมนะ ตอนนี้อยู่แยกสันขยอมจังหวัดเชียงใหม่ ขวามือก็ไปที่ว่าการอำเภอสันทรายนะฮะ ซ้ายมือเข้ากาดสามแยก ตรงไปก็จะเป็นถนนตอนนี้วงแหวนรอบ3นะครับ ก็ยังไม่มีอุโมงค์ลอดนะอนาคตก็คงต้องมีนะครับตอนนี้วงแหวนรอบ3นี้ติดไฟแดงหมดถ้าเป็นวงแหวนรอบ2ตอนนี้อุโมงค์ทุกแยกแล้ว นะครับขับนี่วุบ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 ผ่านเลยนะฮะ มุ่งหน้าไปนี้ข้างหน้าก็คือดอยสุเทพ นะดอยสุเทพ ขับตรงไปเรื่อยๆเรื่อยๆก็ดอยเลี้ยวซ้ายก็ห้วยตึงเท่าผมจะขับไปสุดถนนเส้นนี้นะครับแล้วเจอสี่แยกแล้วก็เลี้ยวขวาไปแม่ริม ส่วนตัวผมเป็นคนแม่ริมนะฮะพื้นเพทางยายทางแม่ นะคุณแม่คุณยายเป็นคนแม่ริมนะส่วนเตี่ยผมเป็นคนนนทบุรี นะครับอากงผมเป็นคนจีน แผ่นดินใหญ่นั่งเรือสำเภามาประมาณนั้นอากงอาม่ายุคเรือสำเภา นะแซงโงแซงโงถิ่นฐานไปอยู่ที่อำเภอบางบัวทองครับ จริงๆอากงก็แกก็ไม่ได้ว่าอยู่ที่บางบัวทองเป็นหลักก่อนนะก่อนหน้านู้นสืบมาว่า ก็อยู่ที่อำเภอสองพี่น้องครับสุพรรณบุรีนะ ส่วนคุณแม่ผมเป็นคนดั้งเดิมอยู่ที่แม่ริมอยู่แล้ว นะครับทางสายตานะครับสายยายนะพ่อแม่ของตาหม่อนอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็ อยู่แม่ริมนะอยู่แม่ริม เดี๋ยววันนี้จะเข้าบ้านแม่ริมครับก็มีคุณน้ายังอยู่นะผมก็ยังมีที่ดินอยู่แปลงเล็กๆหนึ่งงานอยู่ที่นั่นนะแต่ไม่มีบ้านนะ ที่ดินผมว่ากระจัดกระจายอยู่นะ ชลบุรีก็มี แต่ตอนนี้อยู่เชียงใหม่เป็นหลักผมอยู่เชียงใหม่เป็นหลักนะครับ กลับไปครับบนถนนวงแหวนรอบ3นะครับถนนที่ยังพอใช้ความเร็วได้ นะครับใช้ความเร็วได้ตอนนี้ความเร็วก็อยู่ที่80กว่า ตอนนี้มีไทยวัสดุ ช่วงนี้ผมกำลังตกแต่งบ้านครับก็ กำลังทำนู่นทำนี่บ้านบ้านเป็นแหล่งพักพิงนะครับบ้านปลายสุดท้ายนะครับ ของชีวิตเพราะฉะนั้นบ้านต้องมั่นคงนะ อย่าเอาบ้านไปกู้เลยนะครับถ้าเป็นไปได้หมดเป็นความเป็นไทยแล้วบางคนบอกโอ้โหรถยนต์ต้องใหม่เสมอนะครับรถยนต์โชว์สังคมได้ครับถ้าพร้อมก็โชว์ได้ถ้าพร้อมนี่ไม่ต้องโชว์ครับเพราะว่าเขาพร้อมอยู่แล้วนะครับก็ซื้อเขาซื้อตามความพร้อมแต่คนไม่พร้อมเนี่ยซื้อโชว์เยอะต้องระวังนะต้องระวังเศรษฐกิจไม่ดีผมไม่ได้มีบางอาจตักเตือนนะก็แค่คุยเรื่องประสบการณ์ของผมแค่นั้นแหละ นะครับเดินด้วยความมั่นคงนะผมไม่อยากจะเป็นคนแก่ที่ จะต้องมาล้มละลายหรือว่ามีปัญหาการเงินในชีวิตบั้นปลายนะครับ วันนี้เหลือก็ ไม่มีหนี้ไม่มีสินก็อยู่สบายขึ้นนะครับโควิดก็อยู่เฉยๆ2 ปีครึ่งอะไรอย่างเงี้ยนะ ก็มีจัดออฟโรดไปบ้างนะครับพอได้ค่าน้ำมันบ้างแต่ไม่พอค่าซ่อมบำรุงสปอร์ตไรเดอร์เนี่ยแต่ตอนนี้ยังไม่ได้ซ่อมบำรุงเลยนะเครื่องหลวมนะฮะ เส้นทางตรงนี้นะครับเป็นถนนตัดใหม่นี่จริงๆจะไปแม่ริมนี่ไปได้หลายทางนะ จะไปทางแม่โจ้ก็ได้เนี่ยถ้าเลี้ยวถ้าขึ้นสะพานตรงข้างหน้านี่ก็ แม่โจ้ นะครับผมก็เลี้ยวขวาไปทางแม่โจ้แต่แม่โจ้เดี๋ยวนี้รถค่อนข้างติด ก็จะไปทาง แม่ริมพอดีผมจะแวะไปที่ตลาดแม่ริมนิดนึงจะไปดูกุ้ยช่ายหน่อย ดูของกินที่เราชอบก็จะพูดง่าย แวะช้อปปิ้ง ที่แม่ริมนิดหน่อยนะครับไปดูที่ตลาดมีอะไรขายบ้างนะ ถ้าขวาเนี่ยไปแม่โจ้ครับนะแม่โจ้ก็จะมีมหาวิทยาลัย แม่โจ้นะครับมหาวิทยาลัยแม่โจ้นี่ก็ประมาณถ้าเปรียบเทียบก็เหมือนกับ มหาวิทยาลัยเกษตรนะครับที่กรุงเทพนะถ้าเชียงใหม่ก็มีมช.อีกมช.นี่ก็อาจจะเปรียบเทียบ นะเปรียบเทียบนะครับเดี๋ยวคนที่เขาบอกว่าผมเปรียบไม่เป็น <laughs> ก็อาจจะเหมือนมหาวิทยาลัยจุฬาลงกรณ์นะครับที่กรุงเทพแต่ที่กรุงเทพนี่มีจุฬาก็มีธรรมศาสตร์มีม.เกษตรนะถ้าไปสายนู้นก็จะมีราชอะไรนะ พระจอมเกล้าไอ้ที่ผมพูดมาทั้งหมดเนี่ยหวังว่าจะเข้าได้ไม่เข้าส่วนผมไปจบมหาวิทยาลัยหอการค้าไทยนะอยู่ถนนวิภาวดีนะเรียนจบภาคค่ำด้วยนะเพราะกลางวันทำงานกับอาเตี๋ยว ทำงานไปนะผมจริงๆผมทำงานตั้งแต่ม.2 แล้วนะอยู่โรงงานประกอบ Apple 2E เมื่อก่อนนะฮะเป็น Apple ของไต้หวันนะประกอบเมนบอร์ดประกอบจอภาพเนี่ย ผมเรียนอยู่ม.2 นี่ชีวิตผมนี่ไม่ค่อยได้มีเวลา ช่วงปิดเทอมม.2 ปุ๊บปิดเทอมเมษาใช่ไหมผมก็ต้องเข้าโรงงาน นะประกอบอะไรอิเล็กทรอนิกส์นะครับชุบลายปริ้นนะครับปัดกีตะกัว นะตอนนั้นได้ค่าแรงมาก็เดือนละ 1,500 1,500 บาท 1,500 หรือ 700จำไม่ได้ละนะประมาณนั้นนะ รู้ว่าพอได้เงินเดือนมาอยากได้รองเท้าพูม่านี่โอ้โหไปซื้อเลยพูม่า1คู่นะที่สะพานเหล็กปลอมไม่ปลอมไม่รู้ <laughs> นะครับได้พูม่ามา1คู่เดี๋ยวนี้พูม่าไม่ค่อยได้ยินในท้องตลาดหรือว่าผมไม่ได้ไปตามสัมผัสมันมั้ง นะครับรองเท้ากีฬาเดี๋ยวนี้ก็มีพวกไนกี้อาดิดาสประมาณนี้นะครับที่ใช้อยู่ พูม่านี้ไม่ได้ใช้มานานละ ไฟเขียวพอดีไฟเลนนี้นี่ตรงได้เลี้ยวขวาก็ได้นะครับ ผมเลือกตรงแต่ผมก็กลัวเลนซ้ายผมลักไก่เลี้ยวขวาด้วยโอเคผมจะช้าหน่อยนะครับช้าหน่อย ถ้ารู้สึกว่าปลอดภัยแล้วก็พุ่งทะยานนะ ตรงเลี้ยวขวาได้ดูลูกศรบนถนนเป็นหลัก นะ Lake View Park 2 Park 2 Park 2 ถนนเส้นนี้ตอนนี้หมู่บ้านจัดสรรก็ขึ้นกันพรึบเลยนะฮะแล้วก็เป็นถนนที่พูดตรงๆว่า ก็ไม่ได้ไกลเมืองเชียงใหม่วิ่งประมาณ5 นาทีก็ถึงเชียงใหม่แล้วนะครับ วงแหวนรอบ3อีกเชียงใหม่กำลังจะมีวงแหวนรอบ4นะครับวงแหวนรอบ4สวยไหมครับเชียงใหม่วันนี้นะครับท้องฟ้ามืดครึ้ม ดำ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 อย่างนี้มาประมาณตั้งหลายวันแล้วนะ อันนี้ความเร็ว120ครับ120 120อยู่บนเจ้าซิตี้ 3.0 ไม่ใช่ครับ 1.0 โอ้โหเครื่องแค่พันเดียว นะครับเทอร์โบ3สูบ ซื้อมารุ่นบ๊วยสุดเลยครับเพราะว่าผมซื้อมาไว้จ่ายตลาดเฉยๆไม่จำเป็นต้องรุ่นท็อปนะเสียดายเงินนะเพราะว่ามันเป็นรถที่พูดตรงๆว่าผมไม่ได้สนใจอะไรมากมายนะครับ มี cruise control ก็ไม่มีนะครับโอ้โหเดี๋ยวขอ ในความเร็ว120นะ120อยู่เลนขวาสุดเลยยังไม่มีใครตามมานะ จะเรียกแช่ขวาก็ได้ก็แล้วแต่คุณจะเรียก ซ้ายผมไม่สะดวกแต่ผมเป็นคนมองหลังตลอดเวลา คุณข้องใจป่ะบางคนข้องใจแช่ขวาป่ะดูเลยครับ ขวามือผมเนี่ยมีใครแซงผมมาได้บ้างไม่มีนะฮะถ้าผมขับนี่พูดตรงนะความเร็วก็ตามเท้าผมเลย นะ ผมไม่ได้ขับรถเร็วนะแต่ผมขับรถตามความรู้สึกของผมว่าผมก็ขับอย่างนี้ตั้งแต่หนุ่มๆแล้ว นะครับหนุ่มๆก็ว่ากันที่140 150ตามแม็กซิมัมรถ นะครับ บางทีซ้ายมันไม่ค่อยสะดวกหลายอย่าง ถ้าเราขับเร็วอยู่แล้วเราก็ ยึดขวาไว้เลยนะสัมปทานไว้เลยนะครับเพราะว่าผมเหล่กระจกหลังตลอดเวลาอยู่แล้วนะครับ นี่เดี๋ยวข้างหน้านี้สะพานข้ามแม่น้ำปิงสะพานนี้ทำไมต้องปักปากโผล่ทำให้มันเรียบให้เสมอกันก็ไม่ได้ ขับไปบ่นไปนะ โอ้โหบรรยากาศดอยสุเทพฟินมากนะครับ นี่ถ้ามีเวลานะขับรถขึ้นดอยเนี่ยนะผมขับมาหมดแล้วนะดอยตรงนี้นะครับขับจากห้วยตึงเท่าไปทะลุแม่สาเนี่ยนะครับ ขับมาโอ้ยทะลุเทือกเขาเนี่ยขับไปข้างในเป็นใยแมงมุมนะ ทำไมชำนาญทางหลงนะข้างในมันโอ้โหแยกมันเยอะเหลือเกินนะครับแยกมันเยอะ แล้วก็ทางก็แคบ ซ้ายผาขวาเหวทางเฉพาะตัวเลยช่องเดียวแค่นั้นน่ะถ้ารถสวนมาก็ตามนั้นเลยบรรลัยเลยนะครับก็กะกาวเองแล้วกันนะ อย่าถามว่ารถสวนทำยังไงนะรถสวนก็ถอยสิครับเป่ายิงฉุบกันก็ได้ <laughs> ผมก็ไม่รู้เหมือนกันจะทำไงนะบางทีสวนกันบังเอิญมันก็เป็นสวนในจังหวะที่ ฝ่ายหนึ่งถอยได้นะครับถ้อยทีถ้อยอาศัยส่วนใหญ่ก็จะเป็นชาวม้งนะครับบนขุนช่างเคียนโอ้บรรยากาศดีจริงๆนะครับ ชาวม้งนี่บางทีผมไม่คุยเขานะเขาบอก อยากได้แดดบ้างอ่ะนะเป็นครึมๆทั้งวันเนี่ยตากผ้าห่มไม่แห้งเลยอะไรประมาณนี้ เนี่ยทางอย่างเงี้ย มันเลี้ยวขวาก็ได้นะตรงไปก็ได้ทางที่ผมอยู่เนี่ยคือตรงแล้วเลี้ยวขวาทางนี้จะเร็วกว่าเลนในด้านขวา นะครับ ถ้าอยู่เลนในด้านขวาสุดเนี่ย ตีวงเลี้ยวเนี่ยช้า นะครับ ก็ขึ้นอยู่กับคนออกตัวตีนต้นด้วยล่ะ นะดูนะเดี๋ยววงนอกมันจะวางไว้ก่อนเวลาตีคู่อย่างนี้นะครับเลี้ยวก็ต้องอย่าไปตัดในเขานะไอ้บางคนในบานออกนอกนะครับไอ้บางคนนอกตัดในโอ้ พูดลำบาก ก็บานมานี่ อ้าวพอดีรถขนน้ำเขาตี กลับรถพอดีนะเลนขวามันก็เลยช้านะตัดในเลยดีกว่าเพราะว่าข้างหลังไม่มีรถนะ ตัดนอกตัดในเนี่ยครับสายตาคุณต้องไวนะครับถ้าไวก็ไม่มีปัญหาแต่ถ้าสายตาคุณไม่ไวคุณทำอะไรมันก็ชักช้าไปหมด ซ้ายมือนี่เป็นค่ายทหารนะ แม่ริมด้านซ้ายนี่พูดตรงๆนะมันไม่มีตึกแถวพาณิชย์รายได้มันเป็นค่ายทหารค่ายทหารยาวไปถึงนู่นนะครับอำเภอแม่ริม นี่ก็เป็นอุโมงค์ที่มาจากอำเภอแม่ริมนี่เดี๋ยวนี้ก็มีอุโมงค์แล้วนี่ค่ายตากสิน เริ่มเข้าแล้วตีไฟขวาครับตีไฟขวาค่อยๆค่อยๆปาดเข้าทีละนิดทีละนิดเมื่อได้จังหวะก็ค่อยๆเข้าขวาสุดพอซ้ายดูแล้วไม่มีอนาคตครับติดรถอันตรายก๊าซอันตราย ก๊าซอันตรายเนี่ยก๊าซเลยวะ LPG เปล่า ก๊าซอันตรายขายได้ไงเมื่อก่อนเป็นก๊าซอันตราย NGV ก๊าซปลอดภัยไม่ใช่ แต่นี้ LPG ก๊าซอันตรายขายกันจังปั๊มดังๆก็มีแต่ก๊าซอันตรายตามนั้นนะบ่นพึมๆพำไว้ นะ โอ้หญ้ากำลังสวยเลยครับเกาะกลางฟู นะถ้ามีพวกไฮยีน่าสิงโต มอบอยู่นี่ก็ใช้ได้มอบแปลว่า ภาษาเหนือแปลว่ามอบภาษากลางแปลว่าอะไรลืมแล้วนะ ซุ่ม <laughs> บางทีก็สับสนนะครับภาษาเหนือกับภาษากลางนะครับ คนภาคเหนือเขาก็จะมีภาษาของเขานะเรียกภาษาล้านนาภาษาเมืองคนเมืองก็จะเรียกตัวคนล้านนาจะเรียกตัวเองว่าคนเมืองเรียกคนภาคกลางเมื่อก่อนมาใหม่ๆนะแม่ยายถามเลย คนไทยเป็นคนไทยหรือว่าคนเมืองอ๋อผม เป็นคนไทยครับแล้วก็อยู่ในเมืองด้วย ฟังแล้วแม่ยายมึนตึ๊บเลยก็ผมอยู่ในเมืองอ่ะอยู่ลาดพร้าว นะอยู่ลาดพร้าวก็อยู่ในเมืองสิ แล้วก็เป็นคนไทยด้วยครับ ยายมึนตึ๊บเลยว่า ไฟแดงวาบแล้วเติมน้ำมันเดี๋ยวนี้ ซิตี้ 1.0 เทอร์โบนี่ไม่ค่อยจะประหยัดเท่าไหร่นะเวลาวิ่งในเมืองเดี๋ยวนี้ ก็ยังได้ 13.6 นะเฉลี่ยแล้ว 13.6 ผมว่าถ้างั้นนะซื้อพวกไม่เทอร์โบดีกว่านะเทอร์โบรุ่นนี้จะขับได้ดีแต่เวลาขับไปกรุงเทพนี่ได้ประมาณที่ความเร็ว 120 นี่เคยไปกรุงเทพ2ครั้งได้ประมาณเกือบ 20 กิโลเมตรต่อลิตรที่ความเร็ว 120 นะ แต่ถ้าขับในเมืองอย่างนี้นะครับวนๆๆๆๆถ้านอกเมืองอย่างนี้จะได้เฉลี่ยประมาณ14 กว่า 15แต่ถ้าอยู่ในเมืองนี้ตกประมาณ13 กว่าเลยวนๆๆๆ13นี่ขนาดดันลมยางมาแล้วนะเดี๋ยวปั๊มได้ดีกว่านะ ข้างหน้าแม่ริมฝนตกเดี๋ยวยังไม่เลี้ยวเข้าบ้านครับจะไปซื้อกุ้ยช่ายตลาดแม่ริมนี่อร่อยนะข้างหลัง เจ้า ไปทีไรหมดทุกทีแต่วันนี้ 10:15 น่าจะได้ ซื้อก๋วยจั๊บด้วย มีรายการกิน แล้วก็มี อะไรอีก เดี๋ยวตอนนี้ เติมน้ำมันก่อน E20 PT ไม่ค่อยมีเลยแถวนี้อุตส่าห์มีบัตรส่วนลด PT มีอยู่ไหนเราจะเลี้ยวขวาหน้า บางจากก็ได้ว่า บางปั๊มไม่แถมน้ำไม่เข้า อยากได้น้ำด้วย เอาไว้ล้างนงล้างหน้าก็ได้ อ่ะบางจากก็บางจากครับ50 บาทระวังล้นนะพี่ ลืมไปขับรถยนต์ไม่ได้ขับมอเตอร์ไซค์900 บาทได้น้ำ1 ขวด800ได้1 ขวดก็เอาเลยมั้ง E20 ช่องไหนวะช่องนี้ จอดปุ๊บมีคนมาจอดท้ายเลยว่ายังไม่ทันเติมเลย บน เผลอแวบเดียวเติมเสร็จแล้วครับผม 1,400 บาทครับวันนี้ E20 38.89 อันนี้เติม E20 ได้ครับ ดีเซล 32 ในช่วงนี้เลยต้องขับเอา รถดีเซลมาขับถ้าจะประหยัดกว่าไว้ ราคาน้ำมันมันต่างกันเยอะ นี่ขนาดขับไม่ค่อยซิ่งนะ ไม่ซิ่งเมื่อกี้มากันร้อยนิดๆตามนั้นนะครับ ขับประหยัดมากเครียดเกงลิ้น เดี๋ยวความดันจะขึ้น เทสลาหรือ MG ไฟฟ้าส่วนไม่ขาวๆไกลๆวุ้บ เดี๋ยวนี้คนใช้รถไฟฟ้ากันเยอะขึ้นนะแต่ก็ต้องคำนวณนะรถไฟฟ้าคันหนึ่งล้าน เฉลี่ยล้านสองของผมคันนี้มัน580,000หรือถ้าคุณซื้อมิลาด นะก็ประมาณ500,000นิดๆเนี่ยนะคุณก็เอเวอเรสดู พอมันครบ8 ปีขายได้เท่าไหร่รถยนต์นะครับใช้น้ำมันไปเท่าไหร่นะแล้วรถไฟฟ้า ใช้ค่า ไฟฟ้าไปเท่าไหร่ต้องอยู่ในนี้เดี๋ยวนั้นเลี้ยวขวา ก็เอเวอเรสกันดูนะครับแต่ยังไงก็หนีไม่พ้นครับรถไฟฟ้าแต่วันนี้ที่บ้านผมยังไม่มี ส่วนตัวว่าลงทุนเป็นล้านกว่ามันแพงไปหน่อย ผมก็ไม่ได้ต่อต้านรถไฟฟ้านะครับมันก็จำเป็นต้องมีซ้ายมือนี้ตัดใหม่นะไปออกวัดป่าดาราภิรมย์ นะครับใครจะไปแม่ริมไม่ต้องผ่านอำเภอ เส้นนี้ก็ไปได้เลย ไม่ใช่ไปแม่ริมครับไปแม่สาพวกน้ำตกแม่สาโป่งแยงแอ่งดอย นะครับม่อนแจ่ม เจอค่าน้ำมันเลยเห็นรถบล็อกใหญ่ๆเครื่อง 2.4 เบนซินนี่โอ้โหเครื่อง 3,000 เนี่ยแอคคอร์ดเครื่อง 3,000 อย่างเงี้ยโอ้โห V6 3,000 ซ้ายมือนี้ก็เป็นอำเภอนะครับอำเภอแล้วคุณก็ไปเที่ยวนี้ได้ครับไป พระตำหนัก เอาไงดีว่ารถซาเล้งไม่ใช่รถซาเล้งรถพ่วงเอานี่ออกซ้ายดีกว่า ตลาดแม่ริมอยู่ขวานี่ครับเดี๋ยวเราไปจอดหลังตลาด ซ้ายมือเมื่อกี้หลังอำเภอแม่ริมนี้มีวัดป่าดาราภิรมย์เป็นป่าเบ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 าห้ามกลับรถ เฉพาะรถยนต์ห้ามกลับเราไม่ได้กลับครับ เราเลี้ยวขวา สมัยก่อนนี้ ช่วงแม่มาเยี่ยมยายที่นี่จากบางบัวทองมานี่โอ้โหกว่าจะมาถึงนี่นี่ ต้องต่อรถที่ช้างเผือกอีกนะครับ รถช้างเผือกมาลงตรงปากทางตรงนี้ครับแล้วก็ต้องนั่งรถอะไรเข้าไปอีกแล้วเดินข้ามสะพานไม้ไผ่เข้าไปอีก ไม้ไผ่ขัดสารนะฮะ จอดเงี้ย เสียวสอยตูดจังเลยเว้ย โอเคเฮ้ยขอหน่อยขอหน่อย นี่ครับตลาดแม่ริมอ้าวก๋วยจั๊บด้านซ้ายปิดซะละ ไม่ปิดเร็วอย่างว่า10 โมงกว่าเองหมดแล้วเหรอ เลี้ยวเข้าครับ จะเหลืออะไรเปิดบ้างวะเนี่ย ตลาดเช้าก็แปลว่าเช้านะนี่เขาว่าตี 4ตี 5เรานี่10:23 น.เอง ก๋วยจั๊บปิดแล้ว ออกมากูจะได้อะไรไหมกุ้ยช่ายจะได้ไหม กุ้ยช่ายก็ปิด สรุปปิดกันหมดเลยดี ไม่ได้เลยเลย ไม่ได้เลยเลย ครบถ้วนกระบวนการไม่ได้เลยเลยเดี๋ยวเดินตลาดแม่ริมหน่อยเผื่อมีอะไร ออกจากตลาดแม่ริมเรียบร้อยครับ มุ่งหน้าเส้น แม่ริมแม่โจ้เส้นนี้สมัยก่อนนี่2 เลนนะ2 เลนขวามือนี่ก็จะเป็น น่าจะกรีนเลคหรือเปล่านะครับหมู่บ้าน หรูหรานะครับของเชียงใหม่ หมายถึงหมู่บ้านหรูหราเก่าแก่นะเก่าแก่ปัจจุบันนี้ก็มีหลายหมู่บ้านแล้วนะครับที่ออกแบบ แนวพวก15 ล้านนะเงี้ย20 ล้านบาทอะไรอย่างเงี้ย เส้นนี้จะไปทะลุแม่โจ้ อ๋อ ขับข้ามแม่น้ำปิงก่อนนะข้ามแม่น้ำปิง เมื่อก่อนมี2เลนครับเดี๋ยวนี้4เลนหมดเรียบร้อย เห็นรู้สึกว่ากำลังทำทาง จากแม่โจ้ต่อไปแม่เจดีจนไปถึงแยกของที่จะไปพร้าวกับ ไปอำเภอปายนะครับ จะเป็น4เลนถึงตรงนู้นเลยนะฮะ แล้วก็เหลืออีกนิดนึงนะก็วิ่ง2เลนไปที่อำเภอพร้าว อำเภอพร้าวก็เป็นอำเภอเล็กๆที่มีแหล่งท่องเที่ยวนะถ้าออฟโรดก็จะไปม่อนล้านพร้าว นะครับวัดดอยแม่ปัง แต่ผมเคยทำคลิปนะวัดดอยแม่ปังมาทะลุทางด้านของดอยสะเก็ดนะวิ่งออฟโรดไป เส้นทางก็วิ่งด้านหลังนะครับเป็นทางโฟร์วินวิ่งไปแบบเปลี่ยวเลยละเปลี่ยวผีหลอกเลย นะไปคันเดียวกำลังดีนะกลางคืนด้วยนะมันเลยคราวนี้ฝนตกด้วยซ้ายผาควายเหวเข้าไปในป่ารกทึบ ผมก็ไปมาแล้วนะใครอยากจะไปก็ไปดูคลิปผมนะครับ ดอยแม่ปังนะ ถ้าหน้าฝนนี่ผมไม่ไปนะกลัว ไปคันเดียวนี่กลัวบอกตรง กลัวคือกลัวรถติดลม มีวินก็จริงถ้าบางจุดมันไม่มีจุดที่ จะคล้องวินนี่ก็ยุ่งยากหน่อยก็ต้องขุดนั่งขุด มีช่วงเลียบเหวถ้า มันไม่มีขอบทางด้วยถ้ามันบานออกเมื่อไหร่ตรงนั้นบรรลัยเลย แต่ไม่ได้ไปประมาณ2 ปี 3 ปีแล้ว เดี๋ยวเบาเบาเบามันต้องเลี้ยวเข้าตรงนี้ เดี๋ยวจะเลย นี่เลี้ยวเข้าตรงนี้แถวนี้ก็จะมีร้านอาหารดังๆก็มีเนี่ยร้านไลท์สลัดนะ อันนี้ผมมาเข้าอีกข้างหนึ่ง แถวนี้ก็จะมีหมู่บ้านไม่มีร้านอาหารที่แต่ผมยังไม่เคยมากินนะที่แบบผู้ใหญ่ผู้ใหญ่หน่อยที่ก็มากินกันมีขายสลัด นะครับอย่างซ้ายมือเนี่ยไม่รู้ ชื่อร้านอะไร แม่ริมนี้บรรยากาศบ้านผมนี้จะเงียบสงบเลยละนะครับเงียบสงบ เงียบสงบเนี่ยใคร จิตใจทนไม่ได้นี่ก็จะออกแนวเปลี่ยวเลยนะ เดี๋ยวผมตัดเข้าเส้น วัดวิจิตร วารีน้ำต้นครับวัดน้ำต้น ซ้ายมือนี่บ้านฝรั่งบ้านฝรั่ง นี่ครับวัดน้ำต้น วัดนี้ผมก็มาตั้งแต่เด็กๆ นี่คือสถานแห่งบ้านทรายทองที่ฉันปองมาสู่ ฉันยังไม่รู้โอ้เดี๋ยวนี้เขาสร้างบ้านแบบโมเดิร์นสมัยใหม่เลยนะ โอ้หรูหราหมาเห่าเลย ไอ้ที่ตรงนี้ขายได้เหรอโอ้มันเป็นแหลมเนี่ยสามเหลี่ยมเขามาล้อมไว้เนี่ย ประกาศขายนานมากแต่มันโค้งแม่น้ำไง นะฮะซื้อแล้วต้องวัดใจ นะครับ ส่วนซ้ายมือนี่ก็เวลาช่วงหน้าร้อนเขาจะทำเป็นพวก ชื่ออะไรไม่รู้อ่ะเนี่ยคนมานั่งเป็นตูบเป็นตูบเป็นตูบ นะครับกระต๊อบกระต๊อบตั้งบนแม่น้ำปิงอ่ะ ขายเหล้าขายเบียร์ มันกันเลย